ห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัวใช้เวลานานเท่าไหร่
ปี
เย็บต้องปีนึง
ปี
ห้าร้อยตัววันนึงต้องไปเฉลี่ยสองตัวดิ
นี่แบบนี้ป่ะ
เออ ก็
ใช่แบบนี้ไหม
หน่อไกลหน่อไกล
อันนี้มันคนละแบบอ่ะ
คนละแบบนี่มันเสื้อ
อืม
เนี่ยพวกเสื้อเย็บไปบริจาค เนี่ย เนี่ย
ไปให้ที่ไหนโรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลรังสิต
กูดเอา
ก็บริจาคให้พวกคนที่เขานั่นน่ะที่เขายากจนอะไรพวกนี้
ดีไหม
แล้วแล้วมาไปเอาเศษผ้ามาจากไหนอะคะ
เสร็จผ้าก็ไปซื้อไอ้ที่เขาเย็บเสื้อโหล
อืม
แล้วก็ซื้อเป็นกระสอบกระสอบ
เศษผ้าอะไรพวกนั้นน่ะเศษ
อืม
อืม
ผ้าบ้างได้ผ้าเนื้อผ้าชิ้นบ้างอะไรพวกนี้
ผ้าชิ้นที่
แล้วแต่เขาจะทิ้งอะไรพวกนั้น
ที่ร้านผ้าก็ให้มามั่ง
ทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
อ๋อ
โหสุดยอด
ยี่สิบกว่าปีแล้วโอ้โห
สุดยอด
สิบกว่าปี
ก็ความตั้งใจมั่นเนาะ
ปีเย็บตั้งห้าร้อยตัวยี่สิบกว่าปี
อยู่บ้านว่างๆก็แบบนึกขึ้นมาก็อยากจะทำอะไรแบบนี้อะเนาะ
ก็มันว่างอ่ะ
มันว่าง
ว่างแล้วตาก็เห็นหูก็ดี
ตาก็ดีอ๋อ
ก็ยังเห็นยังทำได้
อืม
เออ
แล้วก็กลางคืนก็ถักหมวกพระ
อืม
ถวายพระหมวกสีเหลือง
หมวกไหมพรม
ไหมพรม
สีน้ำตาลเหลือง
แล้วก็
อืม
ไอ้คนไปอินเดีย ก็ส่งไปสองปี ปีก็สิบกว่าลูก
อืมส่งไปอินเดียเลย
ดีจัง
ส่งอินเดีย
ส่งไปให้พระเลย
อืม
ดีจัง
ก็มีคนไปอินเดียก็
ดีนี่เขาเป็นคนแก่ที่
นะ
ส่งเข้าไป
ใช้เวลา
ไม่เหมือนคนแก่ที่บ้านหนูเลย
อืม
ว่างมากนั่งเล่นไลน์ส่งแต่อะไรก็ไม่รู้
แล้วใครส่งไปให้ที่อินเดียครับ
ที่บ้านยังไม่แก่
ฝากเข้าไปอีกทีเหรอ
ฝากเข้าไปอีกที
ฝากเข้าไปอีกทีหนึ่งอ๋อ
อืม แล้วก็
อินเดียทางเหนือจะหนาวแหละ
เอ่ออินเดียหนาว
อินเดียทางเหนือนะทางใต้ร้อนเหมือนบ้านเรา
อืม แล้วก็กางเกงขาสั้น
อืม
เย็บกางเกงเป็นร้อยร้อยตัว
โอ้โห
แล้วนี่แปลว่าตอนนี้มาไปตัดไส้แล้วมากลับมาดีมากก็กลับมาทำอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทำอีก
เออประกอบอาชีพเหมือนเดิมต่อ
โอ้โห
ทำอีก
หมวกไหมพรมไม่อยู่
อ๋อไหม
เขาจะดูกางเกงให้ดู
มูลมูลนิธิอาม่าเนี่ย
ไหมไหมพรม เอาไปโน่น
ไปอยู่
เขากำลังคุยให้ฟังว่าเย็บกางเกงเป็นร้อยร้อยตัว
เอาไปคู่บอลหมดแล้วมั้ง
เออเย็บเป็นร้อยร้อยตัว ปีก็
ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
เออร้อยสองร้อยตัวกางเกง
จิต จิตที่แกคิดแต่เพื่อจะให้คนอื่น
จิตเมตตา
มีแต่ให้
ฟ้าก็เลยบอกให้อาม่าต้องอยู่ต่อไปจะได้ฉีกจากเพื่อคนอื่นต่อไปอย่าเพิ่งรีบไปไหน
ก็จริง
แล้วใครเอาเงินมาสมทบให้ครับ
อ๋อสมทบลูกคนนี้ให้หน่อย
อ๋อลูกหลานใช่เออ
คนนี้ให้หน่อย
อืม
เหลือก็ไป ผ้าซื้อไหมพรมมัน
แล้ว
ไม่กี่ร้อย
แล้วไม่ซื้อกินเลยเหรอ
กินก็กิน
กินไม่ต้องซื้อ
ปากซอยไปเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีรถพุ่มพวงมา
อืม
แล้วก็
แล้วกับข้าวทำเองเหรอกับข้าวซื้อกิน
ก็ไปซื้อกัน
เออ อยู่ที่บ้านนี่ก็ทำเอง
ทำเองตอนนี้น้องชายทำ
เดี๋ยวนี้น้องชายแทนนะไปอยู่ไอ้บ้านลูกสาว
ลูกสาวท
อืมลูกสาวทางนู้น
มีแม่บ้าน
มีแม่บ้านต้องต้องผ่าท้องแล้วก็ต้องจ้างแม่บ้านมาช่วยกัน
ำแล้วน้องสาวอยู่กับใคร
อยู่กับลูกสาว
อ๋อลูกสาว
คน
นั่นเขาไอ้นั่นนะเป็นไม้พอพอไอ้แฟนเขาเสีย
กุยเฮยลูกสาวกุยเฮย
คุยหวยก็งูจับงัว
ปีเสือไม่รู้อายุเท่าไหร่
อืม
งูจับ
ไม่จำได้ไม่จำได้
มาร์คเลือกปีอะไร
ปีปีกุล
ปีกุลปีหมู
เออ ปีหมู
ไอ้เล็กปีเสือ
เออและปีเสือ
ไอ้ฝัก
ปะปะปีหมาน้องน้องปีเออเรียนนี่
ปีม้า
ไล่ๆกันเลยสองปีคนสองปีคนเหรอ
ปี ประมาณ
นี่หัวท้ายคุณนี่หัวท้าย
หัวทางให้เลยเหรอ
หัวปีท้าย
สมัย
สมัยก่อนอย่างนั้นแหละ
ปี
โอ
สมัยโบ้ราณคงไม่มี
หัวท้าย
สมัยก่อน
ยาคุม
แต่หัว
อืม
หัวท้ายนี่ก็
ไม่มีมีใช้มีทีหลัง
เพื่อน
ก็โตวิ่งได้อะนะ
สมัยเรียนเหรอครับ
อ๋อ เพื่อนที่ทำงานค่ะ
ลูกชายหกลูกหญิงห้า
โอ้ถ้าสมัยเรียนเลยดูหน้านี่จะสมัยเรียน
คุณแม่ลูกสิบเอ็ด
ไม่กล้าเป็นเพื่อนสมัยเรียนไงอาจารย์
ไม่มีนะเพื่อนสมัยเรียนก็หน้าอย่าง
แข็งแรงเอา
ตาย
อุ้ยตายละ
เวลา
อ๋อ
บั้นปลายชีวิตเย็บเสื้อผ้า
ก็อายุประมาณอย่างเงี้ย
ให้คนยากคนจนให้โรงพยาบาลถัก
คือไอ้ตอนที่ศรีวิโยไทยเนี่ยผมเป็นตัวเฮีย
ทอไหมพรมส่งพระแถวอินเดีย
อ๋ออ๋อหมายถึงเราเป็นนักเรียนโขงว่างั้นเนี่ย
สุดยอด
อ่าฮะ
อ่า
คุณแม่
อยู่ที่จุฬาก็เหมือนกัน แล้วก็เรียกเป็นอาตัวเฮียเหมือนกัน
ถ้าเก่งนั้นมาจากศึกษาผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ข้ามไปเรียนกลางวันเลยไปภาคกลางวันเลยกระโดดข้ามเลย
หาน้ำให้
นี่เป็นลูกอีกคนหนึ่ง
น้ำเหรอ
ไม่ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะ กินกันมาเรียบร้อยแล้วมาไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะ
อืม
คุยกับม่าดีกว่า
กลับไปบ้านจะได้ไปฝึกทำวิชานี่มั่งเย็บจักร
หนูถีบจักรไม่เป็น รุ่นนี้รุ่นนี้ไม่รู้จักจักรเย็บผ้าถีบไม่เป็น
เอาถีบถีบคนข้างๆทดลองดู